ช่วงนี้มาติดตามโลกการลงทุนใน Money Wise นะคะ วันนี้มีข่าวใหญ่เกี่ยวกับสายการบินเป็นข่าวเชิงลบเลยแหละค่ะ หลังจากที่ทาง เอฟ เอฟ เอ FAA นะคะ หรือว่าเป็นองค์กรการบินของทางสหรัฐอเมริกา downgrade การบินของไทยลงไปอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามทิศทางการลงทุนในหุ้นสายการบินกันเลยนะคะ วันนี้พูดคุยกับคุณกวีชูกิจเกษม จากบล.กสิกรไทยค่ะ คุณกวีสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะวันนี้เห็นหุ้นสายการบินลงไป สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
อืม
ผลกระทบตรงนี้จะเป็นผลระยะสั้นไหมคะ เพราะว่าสายการบินก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่มีเรื่องของสายการบินไปยังสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วอะค่ะ
คือคนไม่ได้กลัวเรื่องสหรัฐหรอกครับ เพราะว่าไม่มีจริงๆนะครับเราไม่ได้บินไปอเมริกา
ค่ะ
แล้วก็จริง ๆ ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้คือไม่ได้ cancel flight เก่าๆ ถ้าจะมีนะครับจะเป็นการก็คือ
อืมค่ะ
flight ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะไม่ไม่สามารถที่จะทำได้ แต่สิ่งที่ทุกคนกลัวกันมากกว่าก็คือของยุโรปมากกว่า
อ๋อใช่ค่ะ
ที่จะประกาศเหมือนกัน เนี่ยเราน่าจะมีบินไปที่ยุโรปเนี่ย น่าจะของการบินไทยโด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 ยที่ของการบินไทยเองเนี่ยก็น่าจะประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
โอ
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วโดยสถิติในอดีตที่ผ่านมานะครับ
้ ค่ะ
เมื่อยุอเมริกาทำเยี่ยงไร ยุโรปมักจะทำเยี่ยงนั้น
อ้าวค่ะ
อันนี้โดยสถิติที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นคนก็เลยเกรงกันว่าเดี๋ยวเดือนอีกอีกน่าจะอีกมาสองสามอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ย
ใช่ค่ะสิบธันวาคม
เรายุโรป ประกาศขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
แล้วแบนปุ๊บเนี่ยอันนี้ผลกระทบมากกว่าที่สหรัฐแบนเยอะ นะฮะแล้วแบนขนาดไหนอีกใช่ไหมฮะแบนเท่าอเมริกาหรือจะแบนมากกว่าอเมริกาพอมันเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นก็เลยทำให้ทำให้หุ้นกลุ่มนี้มีการปรับตัวลงมาแต่ถามจริงๆคนที่จะมีผลกระทบโดยตรงจริงๆจะเป็นการบินไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ส่วนการบินที่เป็น low cost เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มี flight ที่บินไปยุโรปอยู่แล้วถูกไหมครับหรือแม้กระทั่งไปอเมริกาอยู่แล้วอาจจะมีบางส่วนที่เขาเรียกว่า
ค่ะค่ะ
code share เข้ามาบ้างแต่ก็ไม่เยอะเมื่อเทียบกับรายได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในพวก
อืม
low cost ทั้งหลายลักษณะที่ลงมามันจะเป็นลักษณะของเชิง sentiment
ค่ะ
มากกว่านะครับที่จะเป็นเชิงผลกระทบโดยตรงแต่แน่นอนการบินไทยเนี่ยจะโดนค่อนข้างเยอะมากกว่า
ค่ะเพราะฉะนั้นถาม
นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ครับผมครับ
ถามคำแนะนำในการลงทุนเลยใครที่ถือหุ้นการบินอยู่แล้วคะควรจะทำยังไงต่อคะ
เอ่อจริงๆจริงๆผมไอ้หุ้นกลุ่มการบินอย่างพวกการบินไทยหรือ เอ วี เนี่ยเราเราไม่ได้ recommend อยู่แล้วนะครับคนที่ได้รับผลกระทบน้อยๆเนี่ยผมมองไปว่าเป็นที่ตัว
ค่ะ
บี เอ มากกว่านะครับก็คือ Bangkok Airways
ค่ะ
อันนี้ก็จะได้รับผลกระทบไม่เยอะมากจากเรื่องของทั้งยุโรปเองและทั้งของอเมริกาเองนะครับ หรือถ้ากลุ่มการบินจริงๆเนี่ยผมคิดว่า มันควรจะไปลง AOT เลยอะนะครับเพราะ AOT จริงๆในกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้รับผลกระทบเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับมันจะเป็นเรื่องของ flight ที่บินเข้ามาซึ่งไม่ได้โดน cancel อยู่แล้วนะครับจะมี
อืมค่ะ
flight ที่บินออกไปมากกว่าดังนั้นเนี่ยตัว AOT ในเรื่องของธุรกิจการบินเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เหมาะสมที่สุดก็จะกลายเป็นว่าถ้าจะ weight ในเรื่องของธุรกิจ อย่างผมเป็นกองทุนนะครับสายการบินผมไม่กล้าซื้อถูกไหมครับแต่ต้องการที่จะเข้ามา
ค่ะค่ะ
diversify ในธุรกิจการบินเนี่ยดู AOT น่าจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจมากที่สุดครับ
อืมแต่ AOT ก็สามร้อยกว่าบาทแล้วนะคะยังพอมี upside เหลือไหมคะ
ปกติก็ fair price ส่วนใหญ่ก็จะมองกันไปที่ประมาณสักสามร้อยหกสิบ สามร้อยห้าสิบนะครับส่วนใหญ่ที่ก็มองกันของกสิกรไทยก็มองไปที่สามร้อยหกสิบบาทเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า
ค่ะ
AOT จริงๆ AOT เนี่ยเป็นหุ้นที่กองทุนถือเยอะด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่เรามองว่ากองทุนถือเยอะแล้วได้ประโยชน์อะไรก็คือจะมีเงินของ แอล ที เอฟ เข้ามาเมื่อมีเงินของ แอล ที เอฟ เข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้ มันก็จะทำให้ตัว กองทุนเนี่ยเข้ามาเวทในหุ้น AOT มากขึ้นกับเม็ดเงินใหม่ที่เข้ามา
อืมค่ะค่ะแต่ถ้ากองทุนมาถืออย่างน้อยก็ยังน่าจะมีเสถียรภาพนะคะราคาก็ไม่น่าผันผวนมาก
ใช่ครับใช่ครับอ่าฮะแล้วก็แล้วก็ถ้าไปมองในหุ้นกลุ่มการบินเนี่ยถ้ามีการปรับตัวลงมาเป็นตัว
ค่ะ
บี เอ เนี่ยลงมา การบินไทยเราคิดว่าเราหลีกเลี่ยงอยู่แล้วนะครับถ้า บี เอ ปรับตัวลงมาผมคิดว่าก็เป็น opportunity ในการที่จะเข้าไปลงทุนครับ
ค่ะถ้ามองยาวออกไปอีกแล้วคะหุ้นสายการบินเมื่อไหร่ถึงจะกลับมาเป็นหุ้นที่น่าสนใจแล้วคะต้องถือว่าต้องถอดธงออกให้หมดก่อนหรือเปล่าคะ
ไม่ถึงขนาดจริงๆหุ้นกลุ่มการบินถ้ามองในระยะยาวมันเป็นหุ้นกลุ่มที่ไม่ควรลงทุนอยู่แล้วนะ นะครับเพราะว่าการบินในในโลกเนี่ยมันไม่ได้แข่งกันเฉพาะในประเทศเราอย่างเดียวไงคือถึงแม้ว่าอ๋อนี่เป็นสายการบินในประเทศสายการบินในประเทศแต่คุณกำลังแข่งกันแบบระดับโลกอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
คู่แข่งสายการบินมันเยอะมากเปิด เออี
ค่ะ
ซี หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ยิ่งทำให้การบินนี่มันวิ่งเข้ามาในเมืองไทยได้มากขึ้นถูกไหมครับคู่แข่งมันก็จะมากขึ้นมันก็จะมีประเด็นในเรื่องของการแข่งขันต้องต้นทุนต้องควบคุมต้นทุนต้องรายได้ไม่สามารถที่จะเพิ่มขึ้นได้อันนี้ฮะมันจะเป็นผลทำให้ตัวธุรกิจการบินเนี่ย ในในในระยะยาวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะผันผวนพอสมควรนะครับแต่ในระยะสั้นแน่ๆมันก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการที่ว่าเห็นปรับตัวลงมาด้วย
ค่ะ
sentiment แบบนี้เนี่ยหุ้นตัวไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบหุ้นตัวไหนบ้างที่ไม่ได้รับผลกระทบเราอาจจะเล่นแบบเด้งขึ้นมาในระยะสั้นได้บ้างนะครับแต่ถ้ามองในระยะยาวเนี่ยผมผมจะไม่ค่อยชอบในหุ้นกลุ่มการบินอยู่แล้ว
ไม่เชียร์นะคะ ค่ะ
ผมจะเน้นไปที่หุ้นกลุ่มสนามบินมากกว่าอันนี้จะได้ประโยชน์เต็มๆนะครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณกวีมากค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ได้นำคำแนะนำจากบล.กสิกรไทยนะคะจะมาเข้าสายกับเราทุกวันพุธเลยค่ะให้คำแนะนำดีๆโดยเฉพาะประเด็นวันนี้ร้อนสุดๆนะคะหุ้นสายการบินค่ะเราก็เลยหยิบมาให้ดูนะคะสำหรับหุ้นห้าตัวที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงนะคะอย่างที่เห็นว่าการบินไทยที่บอกว่าจะโดนหนักสุดนะคะเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดทางสหภาพยุโรปหรือว่า เอซ่าจะประกาศผลการประเมินมาตรฐานการบินของไทยถ้าเกิดประกาศตามสหรัฐก็คือดาวเกรดเราลงไปอีกทางการบินไทยนี่แหละค่ะจะมีผลกระทบมากสุดเพราะว่ามีสายการบินมีรายได้ที่เกี่ยวข้องกับทางยุโรปถึงเกือบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะการบินไทยก็เลยนำลงไปก่อนเพื่อนเลยนะคะ สามจุด สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาตอนนี้อยู่ที่ แปดบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ หุ้นตัวอื่นๆนะคะอาจจะยังไม่เกี่ยวข้องเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นเซนติเมนต์เชิงลบเกี่ยวกับสายการบินในขณะนี้ขณะที่ตัวไหนน่าลงทุนที่สุด คุณกวีชูกิจเกษมจากบล.กสิกรไทยนะคะ แนะนำ AOT ค่ะ เพราะว่าน่าจะได้รับอานิสงส์เรื่องของการท่องเที่ยวไทยที่ดีขึ้นนะคะ แม้ว่าจะมีเรื่องของ ไอ เค โอ หรือว่าเรื่องของ อี เอส เอ เอฟ เอฟ เอ เป็นผลกระทบระยะสั้น AOT เป้าหมายอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยหกสิบ บาท เพราะฉะนั้นยังคงมีอัพไซด์เหลืออยู่ ถ้าใครสนใจอยากเล่นหุ้นในกลุ่มการบินนะคะ